มาที่เรื่องของเด่นคุณงามเนตรกันดีกว่านะฮะ เมื่อกี้นี้แล้วก็ดูเฮ้ยเขาหน้าตาดีเขาดูดี พอพี่อุ่นบอกว่าหลายคนจับจ้องไปที่จมูกปุ๊บผมก็จ้องจมูกคุณเด่นคุณเลย
ใช่ครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเอาจมูกเด่นคุณไปเป็น reference นะครับ เพื่อให้คุณหมอทำให้หล่อแบบนี้ คุณเด่นคุณทราบเรื่องนี้แล้วหรือยัง เราฟังพร้อมกันครับ เชิญครับ
เราเราคิดว่าการที่เราแบบทำงานตรงนี้หรือว่าแบบเราใช้หน้าตาในการทำมาหากินการศัลยกรรมเป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้รูปหน้าหรือใบหน้ามันดูดีขึ้นจริงอยู่ว่าการทำศัลยกรรมอาจจะมีความเสี่ยงซึ่งก่อนที่ผมจะทำเนี่ยผมได้มีการศึกษาก่อนแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นในทรงนี้แบบนี้ได้เรียนรู้ว่าจมูกทรงเก่าเนี่ยเป็นทรงที่โอเคมันหมดอายุแล้วโดยการที่ปลายมันล้มปลายมันจะโง้มลงซึ่งอาจจะเกิดการทะลุได้ก็เลยถือโอกาสนั้นเปลี่ยนทรงจมูกผมมองว่ามันเป็นการดูแลภาพลักษณ์รูปร่างหน้าตาอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับอาชีพนักแสดงทุกวันนี้มีคนถามผมตลอดผมว่าผมก็คงเอ็กซ์เพิร์ทไม่มากหรอกแต่ส่วนตัวเราเราคิดว่าเราก็รู้ประมาณหนึ่งอาจจะเชื่อแต่ก็ไม่ได้สนใจผมว่าเอาที่ทำให้ในใบหน้าเราดูดีที่สุดนั่นนั่นคือนั่นคือโหเฮงที่ดีที่สุดสำหรับเราไม่แต่ว่าก็ถ้าถ้าแล้วแต่จะมองว่าโอเคทำแล้วมีงานมีอะไรเข้ามาก็ก็ก็ได้ครับก็เออก็แล้วแต่แล้วแต่หลายคนที่รู้จักและไม่รู้จักเราเห็นในคอมเมนต์อยากไปทำทรงนี้มากเยอะมากและเรารู้สึกว่าเราเป็นเราเป็นผู้นำเทรนด์เราเป็นผู้นำซึ่งซึ่งทรงนี้เราไม่ได้ให้หมอออกแบบเราเป็นคนเราเป็นคนแบบออกแบบเองเลย
นี่แหละครับ ผู้นำเทรนด์นะครับ ถ้าใครอยากจะมีจมูกทรงนี้ก็สามารถแคปลงแคปรูปเอารูปคุณเด่นคุณมาให้คุณหมอดูก็ได้เนาะ
เป๊ะผมใช้คำนี้อย่าอย่าว่าแต่จมูกเลยทั้งหน้าเลยล่ะเป็นต้นแบบให้ได้เลย
ใช่ ถูกต้องหล่อเป๊ะ ใช
นะครับดูแลตัวเองเป็นเป็นเรียกว่าเป็นต้นแบบของการดูแลตัวเองเนาะ
่ ครับผม